สวัสดีนะคะเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็จะไปที่ THE MALL บางกะปิกันนะคะ โดยเราจะโดยสารด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ขึ้นจากสถานีหัวหมากไปยังบางกะปิ ซึ่งมีค่าโดยสาร 27 บาทนะคะ ต่อคนนะคะ เราจะไป THE MALL บางกะปิเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะไปดูว่าโซนข้างในที่เขาทำใหม่อ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมไปยังไงบ้าง สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ ไปเลยค่ะ let's go โอเคค่ะทุกคนรถไฟฟ้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบางกะปิกันค่ะ
นี่ครับข้างหน้าก็คือ THE MALL บางกะปินะครับ เดี๋ยวเราจะส่องไปให้ดูนะครับ หลังจากที่มีการ Renovate ใหม่นะครับ แล้วเราก็ลงสถานีหน้าครับเป็นสถานีบางกะปินะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ข้างหน้าก็ตะวันนาแล้วก็ THE MALL บางกะปินะครับ
สังเกตว่าให้ทุกคนอ่ะ ดูตรงที่เขาบอกนะคะว่าทางออกไปทาง THE MALL บางกะปิออกทางไหนนะคะ เป็นทางออกที่3นะคะ ที่จะไปท่าเรือบางกะปิกับ THE MALL บางกะปินะคะ เขาจะมีทางเชื่อมให้เราเดินไปนะทุกคน ทุกคนพอเราเดินลงมาจากสถานีหัวมาเอ้ยบางกะปิแล้วนะคะ เราก็จะมีทางเชื่อมมาทางช่องที่3นะคะ ทางออกที่3นะคะ
เราไปไหน
มันจะเป็นทางเชื่อมให้เราเดินไปถึง THE MALL บางกะปิเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
นี่คือครั้งแรกนะครับที่เรามารถไฟฟ้านะครับ
ใช่ สายสีเหลืองที่ว่า
สายสีเหลืองนะครับ
มาที่ THE MALL บางกะปิ
ปกติถ้าเราจะขับรถมาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเสี่ยงพวกรถติด ถ้าเราอยากจะเดินทางแบบ ขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ประมาณนี้นะครับ
นี่ทุกคนเขาบอกว่าทางเดินเชื่อมต่อห้าง THE MALL กับน้อมจิตนะคะ เราก็เดินทางด้วยทางเดินเชื่อมนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมไปถึง THE MALL นะคะ ทุกคน ทุกคนแล้วก็นี่ก็คือทางเชื่อมที่ระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับทางเดินเชื่อมไปทาง THE MALL นะคะเขาก็จะประดับด้วยไฟแล้วก็ดาวอะไรแบบนี้สวยงามช่วงนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราเดินทางเชื่อมเนี้ยมันก็ไม่ร้อนด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันมีหลังคาบังให้เรา โอเคเลยนะคะ สะดวกสบายนะคะสำหรับการขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาเที่ยวที่ THE MALL บางกะปิค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ทุกคนและนี่ก็คือต้นคริสต์มาสที่อยู่หน้า THE MALL บางกะปินะคะ ใหญ่โตมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยทุกคน ถ้าตอนกลางคืนเปิดไฟนี่ก็คงจะวิบวับวิบวิบวิบวับวับสวยงามเลยเนาะ Merry Christmas นะคะทุกคนดูสิต้นคริสต์มาสใหญ่มากโอ้ยร้านข้างนอกก็จัดแบบ เป็นแบบเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ โคม เป็นโคมสวยงามนะคะ
อ๋อโคมก็สวยนะเนี่ย
เป็นโคมรูปลายการ์ตูนสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูโซนที่เขาจัดใหม่
ถ้ากลางคืนน่าจะเปิดไฟนะ
อยู่ข้างในนะคะ
สวยงามเลยแหละ
ใช่ เราจะถ่ายรูปเล่นไหมลุง
ถ่ายรูปเล่นก่อนก็ได้
เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างในกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปข้างนอกก่อนนะคะ เพราะคนยังไม่เยอะ ทุกคนมีต้นคริสต์มาสจริงๆด้วยนะ เห็นไหมต้นคริสต์มาส โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ ที่เขาทำใหม่ไปกันค่ะ ตามเรามาเลย โอ้ยลุง โอ้ยดูสิทุกคน มาค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นที่แบบว่าเด็กเล่นนะคะเกม โอ้อันนี้ก็สวยงามมากเลย เป็นไงคะทุกคนโฉมใหม่ของ THE MALL บางกะปินะคะ โอ้มีทีเด็ดเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะคะ เป็นแบบว่า ทำเป็นให้น้ำไหลลงมาทุกคนสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะโฉมใหม่ของเขาค่ะ เราสามารถนั่งชิลๆตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ป้ายนี้นะคะ ข้างบนมีน้ำตกแต่ข้างล่างมีที่นั่งให้เราได้นั่งได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นั่งชิลๆดูบรรยากาศข้างหน้าเราสิสวยมากเลยทุกคนนวี เนี่ยสวยมากเลยบรรยากาศข้างหน้าเนี่ย ดูสิ
โอ้ มีโคมเยอะแยะเลย
สวยงามมากเลยทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่16
Grand เขียนว่าอะไรนะ Grand
16ไม่มีใครมาเนี่ย15เล็ก
Opening
โอ้16มาริโอ มาริโอเมาเลอะ มาริโอจะมาแล้วทุกคน
มีดาราหลายคนน่าจะมาเนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ทุกคนตอนนี้เราก็จะพาทุกคนขึ้นไปชั้น2ของ THE MALL บางกะปินะคะ โดยเราจะไปดูบรรยากาศ ชั้น2นะคะมาข้างล่างมองมาข้างล่างมันจะเป็นยังไงนะคะ เขาประดับประดาด้วยไฟคริสต์มาสนะคะ ช่วงนี้เป็นคริสต์มาสนะคะ วันนี้ก็จะมีการ เชิญดารามาด้วยนะคะ เป็นมาริโอเมาเลอร์นะคะ ทุกคน <laughs> จะมาตรงนี้นะคะ ตรงคลินิกอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศจากชั้น2มองลงไปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นสายน้ำตกที่หล่นลงมาจากชั้น3ชั้น4นะคะ เห็นไหม มันก็จะใกล้ชัดเจนขึ้นมากกว่าข้างล่างนะคะ เห็นไหม สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็จะโทนแบบคริสต์มาสนะคะ อันนี้คือโฉมใหม่ของ The Mall บางกะปินะคะ ที่เราไม่คุ้นเคยนะ <laughs> ทางนู้นก็สวยนะ เดี๋ยวเราพาเดินไปชมทางนู้นด้วยนะคะ นี่ ขึ้นไปกันค่ะ นี่เราก็ได้เห็นน้ำตกใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะดูว่าข้างในน้ำตกน่ะ มีเลี้ยงปลาหรือเปล่านะคะ
โอ้ มีสระน้ำเล็กๆอยู่ในนั้นด้วย
มีการกรองน้ำด้วยนะ ด้วยผ้าขาวบางอะไรนะ สวยงามมากเลยค่ะ โมชิโมชิ
เป็นร้านอะไรอ่ะ
โมชิไม่รู้ เขาก็มาต่อแถวจะช็อปของหรือเปล่า
เป็นร้าน เปิดใหม่นะ น่าจะมีโปรโมชั่นอะไรสักอย่างหรือว่ายังไง
เขาเลยมาต่อแถวกัน
โมชิโมชิ
น่าจะได้ตุ๊กตาอะไรสักอย่างหรือเปล่า
อืม
และนี่ก็คืออีกโซนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะทุกคน เป็นแบบว่าที่ให้นั่งเล่น แล้วก็มีเลี้ยงปลา นกแก้วก็ยังอยู่นะคะ นกแก้วทำอะไรกัน
ไม่เอาไม่ได้
นกแก้วก็ยังอยู่นะคะ มีปลาเยอะแยะเลยค่ะทุกคน เป็นโซนแบบแนวแบบ ยังไงอะ ยุโรปก็ไม่ยุโรปอีสานก็ไม่อีสาน
แล้วดูปลาคาร์ฟกัน
สวยงามค่ะ
ดูดิปลาคาร์ฟ
โซนนั่งกินข้าวก็น่าจะเปลี่ยนด้วยนะวีนจากข้างบนเห็นไหม ต้องขึ้นไปดูนะคะ ทุกคนมันมีที่แบบว่าซื้อตกแต่งคริสต์มาสอะเยอะมากเลยอะสวยงามมากเลย นี่นะคะ ซื้อไปตกแต่งคริสต์มาส วงวิงวงวิง นี่เลยค่ะ ให้เราได้นั่งดูนั่งชมกันชิลๆเป็นบรรยากาศแบบสวยงาม
สถานที่พักผ่อน
สถานที่พักผ่อนจริงๆนั่งเล่นในห้าง
อุ้ยตกใจ
อะไร
ปลาใหญ่มาก
อะไรมากน้องวีตกใจมาดูสิ น้องวีมาถ่ายสิ พี่ตกใจปลายัง
จริงๆไม่ได้เห็นแค่หางอะเมื่อกี้ตกใจ
เธอไม่ยอมถ่ายมันตั้งแต่เมื่อกี้ มันหลบไปข้างในนี่แล้วเห็นยัง
นี่ไงนี่เห็นอยู่เนี่ย
เออนี่ไง ขอบคุณนะ โอ้ใหญ่มากเลย
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรอ่ะเขาเรียกอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว
ตอนแรก เห็นหางมันนึกว่านาคอนด้า
ตั้งหลายตัว ปลาอะไรนะเขาเรียกอ่ะ
ไม่รู้ปลาอะไร
จำชื่อไม่ได้แล้วไหม
มันใหญ่มากนะใหญ่เท่าคนเลยนะเนี่ย
ติดอยู่ที่ปากทุกคน
ดูดิ ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงนะครับ มีไมค์มีอะไรต่อแล้วนะครับ นี่นะครับถ้ามีกีตาร์สักตัวนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ <laughs> ร้องเพลงได้เลย
นักร้องไม่มีไมค์ครับ
โอเคโอเคถ่ายรูปเล่นนะครับไม่มีอะไร ถ่ายรูปเล่นครับถ่ายรูปเล่น
ร้องเลยครับนักร้อง
นี่คือชั้นไหนเนี่ย
อันนี้ชั้นที่เกี่ยวกับไอทีนะคะทุกคนเป็นโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะ
ชั้นนี้จะมีแหล่งไอทีเยอะมากเลยนะครับ
แล้วก็ชั้นเดียวกับธนาคารด้วยนะคะ
ใช่
ธนาคารทุกธนาคารก็อยู่ข้างบนด้วยนะคะ
เสี่ยวมี่ก็มีตรงนี้
ส่วนธนาคารกับไอทีอยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่
เรากำลังหาโซนที่เป็น ร้านอาหารนะคะโอ้น่าจะอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนร้านอาหารนะคะ ปกติมันจะอยู่มุมโน้นนะคะ
ไอทีซิตี้
เขาเปลี่ยน location ที่ร้านอาหารเขาเปลี่ยนมาเป็นทางนี้ ทุกคนแล้วเราก็ขึ้นมาถึงชั้น3นะคะชั้น3นี่ก็เป็นชั้นร้านอาหารนะคะทุกคน เป็นร้านอาหารทั้งนั้นเลยมี ร้านซุกี้ร้านบาร์บีคิวฟูจิร้านเจริญฟู้ดยาโยอิอะไรคือแบบเยอะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนว่ามีโซนอาหารแบบ food หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เขาอยู่ชั้นนี้ด้วยหรือไม่ แต่ส่วนมากร้านอาหารก็คืออยู่บนนี้เลยนะชั้น3ค่ะทุกคน เขาเอาโซนร้านอาหารกับโซนฟู้ดมาอยู่ด้วยกันแน่ๆเลย คือใครจะกินอะไรก็ขึ้นมาเลยค่ะชั้น3มีร้านอาหารเพียบ
เปเปอร์ลัน
นะคะ อุ้ยแชร์แฟร์
แชร์แฟร์เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะ
เข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะทุกคน โอ้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่า ท้องถิ่นนะเนาะ งานแบบว่าของท้องถิ่นเอามาจัดเนี่ย เหมือนคล้ายๆเกษตรแฟร์อะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับอาหารนี่แหละนะ
แต่นี่เป็นแฉแฟร์โอ้ย หอมมากเลย เราต้องได้กินแล้วแหละ น่าจะเป็นโอท็อปของแต่ละหมู่บ้านโอ้นี่ไงแฉแฟร์ที่มดดำนี่ไง
อ๋อ
วันนี้วันสุดท้าย นี่ค่ะเราก็มาถ่ายทำนะคะ ว้าวของกินเยอะเลยทุกคน น่าจะต้องได้อะไรทุกอย่างเลย เดินผ่านไปก็น้ำลายไหลนะคะ มีที่นั่งกินด้วยนะคะ โอ้มีเวทีการแสดงด้วยนะพี่วี
อืม
ปะทงโก โอ้โหคุณไข่ระเบิด อุ้ยสนใจไหม นี่ดูชายชักก่อน
ชาชักชาชัก
ดูชายชักที่พี่เขาหมุนตัวด้วยนะเมื่อกี้
กว้างมากเนาะ
มาหลายร้านมาก โอ้ซาลาเปา ไส้อั่ว เป็นอะไรที่น่ากินมากเลยค่ะทุกคนแต่ว่า พี่มีข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียน
เขาก็นั่งกินตรงนี้นะนวี
อืม
ซื้อมานั่งกินตรงนี้ได้เลยนะ
ใช่ เราไปดู ในห้างต่อนะครับว่า
บรรยากาศในห้างต่อ
แต่ละโซนมีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็นฮอลล์นะคะเวลามีกิจกรรมอะไรหรือว่ามีงานแฟร์อะไรแบบนี้เขาก็มาโชว์กันที่นี่นะคะแสดงกันที่นี่ไงแฉแฟร์ถึงวันที่17
อ๋อมีมดดำ
พี่มดดำนี่ไงคะ
14 ถึง 17 ธันวาคมนะครับผม ตรงนี้ก็มี DIY ด้วยนะครับผม ชั้นอะไรชั้น2หรือชั้น3นะตอนนี้
ชั้นสองเลย
น่าจะชั้น2นะเพราะว่าเราลงจากชั้น3เมื่อกี้ โอ้ใหญ่พอสมควรนะ DIY
แล้วเราก็มาค้นพบเจอร้านกีตาร์
ตรงนี้ ร้านกีตาร์โอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากเลย ดูครับจะเอารุ่นอะไร อันนี้ราคาเท่าไหร่
20,000
27,000 24,000น่าจะเสียงดีมากๆเลยตรงนี้ เขาบอกว่า First Flagship Store
ช่วงนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสนะคะทุกคนมันก็เลยแบบมีแบบของประดับคริสต์มาสเยอะมาก มาวางขายกันนะคะ
อันนี้ก็สวยนะ ตรงนี้เป็นที่สถานที่ประลองฝีมือ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นสถานที่ในการมาวาดรูปเล่น นะครับ มาสร้างสรรค์จินตนาการนะครับ
มีสาขาที่ THE MALL บางกะปินะคะ ดองดองกิ อันนี้เขาก็เพิ่งมาเปิดใหม่นะ
เป็นร้านเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อ นี่ไง food พี่ลี เนี่ย food
อะไร
เรามาเจอ food แล้วนะทุกคน โซนกินข้าว ดองดองกิ
ร้านญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ เรามาเจอแหล่งที่เราจะกินแล้วนะคะ
ของกินก็เยอะนะแถวเนี้ย
ขนมขนม
ทองสมิธ
เฮ้ย ที่คนนั้นมากินน่ะ
ใช่
เมื่อคืนน่ะ จำได้ไหม เกาหลีเมื่อคืนที่ดูอ่ะ
อ๋อร้านนี้เหรอ
ใช่ ทองสมิธ นี่ไงที่มันบอกว่าเหมือนกันหมด โอ้ยโทษค่ะ
ไม่ใช่มากินที่นี่เหรอ
ที่มันบอกว่าเหมือนกันหมดเลย
อ๋อใช่ใช่เมนูนี่แหละ
<laughs> เอาไหม
ไม่เอา
<laughs> ทองสมิธ เดินไปเดินมาก็เจอณเดชน์นะคะทุกคน
ราเมน
ณเดชน์คุกิมิยะ
We love ramen
นาวีไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว ส่องของกินก่อนนะทุกคน นี่ไงเมนูตำตำเธอยำยำอุ้ย
อืม
ยำหมู ยำมาม่าหมู อันนี้เขาใช้คูปอง เราต้องไปแลกคูปองก่อนนะ
ใช่นี่ไงไม่ใช่ ตรงนี้
ไม่เขาใช้คูปองนะวี
เราต้องไปหาโซนแรกก่อน เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีร้านอะไรที่เราน่ากินอยากกินบ้าง มันเป็นร้านอะไร ข้าวคลุกน้ำพริก
น้ำพริก
นี่ส่วนนี้มันติดข้างนอกติดข้างหน้าเลยเนี่ยส่วนนี้
ใช่อยู่ข้างหน้าเลย อ่ะโอเคไหม
โอเคอยู่นะเดี๋ยวเราหาข้าวกินแถวนี้นะ
ไปแลกคูปองก่อนนะคะ
จุดแรกนี่แหละนี่แหละ
จุดแลกคูปองใช่ไหมคะ300ค่ะ เออใบเดียวค่ะ ค่ะ
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินส้มตำนะครับ ที่ร้านตำบักโอ้
ลาบหมูไหม ลาบหมู มาดูน้ำสีต้มยำก่อน อร่อยหนูชอบเปรี้ยวๆก็มาดูนะ
เดี๋ยวเรามาลองจิ้มลาบดูก่อนนะ
อันก็จะกินลาบก่อนนะคะ
รสชาติดี ไม่เปรี้ยวกำลังพอดีแล้วก็หอมเครื่องเทศ ใช้ได้
ส้มตำเหรอ
เรามาดูส้มตำปูปลาร้า แอบเส้นใหญ่ไปนิดหนึ่งนะ
เป็นไง
รสชาติก็โอเค พอดีพอดีไม่เปรี้ยว
ทำไมดูเคี้ยวยากยาก
นะเพราะเส้นมันใหญ่ไง
เราวีจะเคี้ยวยากหน่อย ลุงไม่มีฟัน ดูส้มตำใกล้ๆกันนะทุกคน เป็นไงคะปูปลาร้านัวๆเส้นก็ไม่ใหญ่มากนะก็กินได้ แต่นวีอาจจะใหญ่ไป ลาบหมูค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะทุกคน ส่วนอันนี้เมนูเราจะ น้ำซุปมันคือแซ่บมากเลยนะทุกคน มันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆน้อยๆนิดๆไม่เค็มมาก พอดีเลยสำหรับเรานะคะ แจนแจนแจนเป็นขนมครกแม่สีเรือนนะคะทุกคนนี่ค่ะแม่สีเรือน เป็นขนมครกไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นสีม่วงๆนะคะ กินก่อน กรอบนุ่มใน มันๆอร่อยค่ะ กะทิเยิ้มๆเลย กรอบนอกนุ่มใน
ขอให้เธอเข้าใจ ของเธอ ส่งเดินทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจยังหวานฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาเปิดท้องฟ้าและดวงดาวบอกกอดเธอจากฉันที หลวงพ่ออย่าถ่ายผมด้วยนะคะ คิดฮอดทุกเมื่อก็ลืมคำสัญญา ที่เคยหาคือเจ้าที่บอก
ทุกคนตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ นี่เป็นโซนแบบว่า เด็กเล่นนะคะ แล้วมันจะมีตุ๊กตาขายด้วยนะคะ เป็นน้องกระต่ายนะคะ น่ารักมากเลย มีโพ อันนี้ก็เล่นเกมนะคะ ชุดบาสชุดบาส อันนี้ก็เป็นแบบขับมอเตอร์ไซค์ เล่นขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์นะคะ โหเท่มากเลยนี่ก็เป็นเกมอะไรอะเจ็ตสกีเหรอ เราก็จะเดินออกไปแล้วนะทุกคน อุ้ยเขาเปิดไฟข้างนอกแล้วอ่ะน้องวี ถ้าตอนกลางคืนจะสวยขนาดไหนอ่ะทุกคน ดูสิ เราก็จะขอจบคลิปตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราพาทุกคนเดินทัวร์ THE MALL บางกะปิ อะไรนะ ที่เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดินไปขึ้นรถไฟก่อน แล้วบ่าย 3วันนี้มาริโอจะมาด้วยนะ <laughs> เราเลยไม่ได้เห็นหน้าน้องโอเลยนะคะ เพราะเราต้องกลับแล้วจ้า นี่จ้าทางขึ้นรถไฟด้วยไงวิบวับวิบวับไฟ
มาริโอมาบ่าย 3เลยนะ
ใช่
รอดูก่อนก็ได้มั้ง
เยอะ กลัวเลทไปอีก ทุกคนอันนี้เป็นไฟข้างหน้าทางเข้า THE MALL บางกะปินะคะ สวยงามมากเลยอะ ถ้าตอนกลางคืนคงจะฟริ้งฟริ้งกว่านี้นะ
ใช่ใช่อนาคตต้องเป็นทางเดินน่าจะเดินยาวไปเลยแหละ
ทางนู้นเราไม่ได้เดินไป
อาจจะอีกสักปีหนึ่งก็น่าจะมีอะไรอัปเดตแล้ว ตรงนี้น่าจะสวยงามเลยแหละปีหนึ่ง
รูปน้องไบรท์เต็มเลยนะ
ใช่นะเป็นทางเข้าแล้วเดินแล้วก็จะมีข้ามมาฝั่งนี้
Bangkok Bank M Visa
โอเคโอเคไป
ไปเดิน เดินกลับค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟสายสีเหลืองกลับไปที่สถานีหัวหมากนะคะ นี่กำลังออกจากบางกะปินะคะ เพื่อไปลงหัวหมากกัน ทุกคนเรากำลังเดินไปขึ้นรถนะจ๊ะตอนนี้เราลงจากสถานีหัวหมากมาแล้วจ้า เราจอดรถไว้ตรงสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะคะ อันนี้สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองอยู่นะคะ ตอนนี้ เราต้องเดินไปที่แอร์พอร์ตลิงก์นะคะ รถเราจอดอยู่แถวนั้นจ้า
bye bye
บ๊ายบาย
นี่จบจริงๆแล้ว โอ้โหดูตึกแถวนี้ดิ
สูงมาก